วิวบรรยากาศหลังฝนตกนะครับ มา นี่คือห้องที่เราพักนะครับ จะมีอยู่3ห้อง exclusive มากๆที่นี่ที่ไหน
ที่นี่น้ำหนาว
ชื่อ ที่พักจำได้ปะ
เดี๋ยว เอ้ยมันเป็นหมายลับ อยากรู้ทักมาครับ 0899456009 ทักมาเดี๋ยวบอก มันคือหมายลับ ไม่ค่อยชินอะไร
ไม่ชินเหรอ
ผมเคยอยู่บ้านนักเทือ
ไม่เคยชินบ่
ผมเคยอยู่บ้านนักเทือ
ไม่ชินเหรอ บ้านพ่อเฒ่าผมเหรอ คือบ้านเจ้าของกับบ้านพ่อเฒ่าผม ต้มมื้อนี้ฮอดเช้ามันสิกินได้บ่นี่
จี
ฟังเสียงเด้อ
จีอย่างเดียว ต้องจีแล้วล่ะ
เดี๋ยวก่อนนี่ตอนนี้อยู่ที่
ฝั่งนี้ใช่ไหม เพราะว่าไอ้ฝั่งนั้นไม่มีไง
รีสอร์ทอะไรนะชื่ออะไรครับ
เดอะแกน โฮมสเตย์ ค่ะ
The Grand Homestay โอเคตอนนี้เจ้าของมาต้อนรับเองนะฮะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก็มีเนี่ย มีห้องครัวให้เราสำหรับเราประกอบอาหารได้เองเลย
ค่ะ
แล้วก็ very
ดูพ่อครัวสิครับ
exclusive มากเพราะว่า มีแค่ประมาณ3ห้องใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อาจจะ
หรือจะเหมาเป็นหลังก็ได้ค่ะ
หลังไหนหลังนี้เหรอ
ข้างบนก็มี
หลังข้างบนก็มีค่ะราคามันจะเป็นราคาเหมาหลังราคา8,500 บาท
อือฮึ
แต่ถ้าเป็นห้องห้องละ2,500
พักได้กี่คนครับ
8 คนค่ะ
ไอ้ที่ตึกนี้ใช่ไหม
ค่ะ8 คนแต่ว่าเพิ่มได้คิดคนละ200
อ๋อ
บาทค่ะ
เตียงหมายถึงเตียงเสริม
เตียงเสริม
อือฮึ ผมประทับใจตรงนี้มาก
ใช่ไหมคะ
เนี่ยลานก่อไฟแล้วก็
อ๋อลานก่อไฟ
ผมว่าผมปกติมันจะมีมือกีตาร์มาด้วย
ใช่ค่ะ feel อย่างนั้น
แล้วก็มามีไฟแล้วก็มีนั่งล้อมวงเล่นกีตาร์
เออมา feel ที่เรา
เหมือนลูกเสือเหรอ
ถูกต้อง
<laughs>
Feel ขี้เรา
แล้วก็มีไอ้เครื่องเสียง
เครื่องเสียงบริการด้วย
ก็ใช้ได้ถ้าจะใช้
ไอพี่ร้องคาราโอเกะไหม
อืมได้ค่ะ
โอ้ยได้
ตรงนั้น
แล้วตัวนี้ สถานที่
ค่ะ
มีอะไรซอสหอย
พิกัดทับปักหมุดอยู่ที่ไหน
ไม่
เดอะแกนโฮมสเตย์เลยค่ะ
เดินทางมาได้ยังไง
ปักไปพิมพ์ไปเดอะแกนโฮมสเตย์ก็จะเจอเลยค่ะ
เจอได้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แห้ง
โอเคง่ายๆก็คือ
ติดกับไร่ผาหมอก
น้ำหนาวตรงข้ามฝั่งโน้น
ใช่
อ่าฮะเมื่อกี้พี่เข้าไปก็เข้าไปแล้วนะแล้วก็ ลองขับรถมาเฮ้ย
สวัสดีผู้ชมทุกคน
รู้แล้วว่า ไอ้บ้านเราเช่าอยู่ตรงนี้รีสอร์ทที่เราจะพักอยู่ตรงนี้แหละ
อ่า
หาทางเข้าไม่เจอ
อ๋อ ให้
ทริคนิดนึงได้ไหมแบบ
อ่า
ทางเข้าก่อนที่มาถึงบางทีมันหมุดมันอาจจะเคลื่อนหน่อยนึงเงี้ยเราสามารถแบบ
อ๋อ
ไม่ใช่เครื่องผมเหมือนลืมกดนำทางมันก็เลย
อ้าวเสีย
เห็นไหมล่ะ
ผมเหมือนลืมกดนำทาง
ตรงข้างตรงปากซอยมีป้ายอยู่ใช่ไหมป้ายบอก
ยังไม่ได้ทำค่ะกำลังจะทำ
ใส่มากำลังสถ้าเกิดเพื่อนๆตามผมมานี่รับรอง
กำลังทำ
มี
ไม่หลง
หลง
ป้ายนี้หลง
ตอนแรกจะตั้งชื่อหลงโฮมสเตย์มีแต่คนถามมันอยู่ตรงไหนคะมันอยู่ตรงไหนมันมีด้วยเหรอ
เฮ้ยแต่มันสวยมากนะขึ้นมาแต่อาจจะ นี้นิดนึงแต่พอมาถึงแล้วเฮ้ยมันวิวมันว้าว
อืม ใช่เพราะว่า
มันได้
ระหว่างทางอ่ะมันจะมีโฮมสเตย์จริงเหรอเพราะว่ามันเป็นป่าทึบ
อ่าฮะ
ถูก
มันเป็นป่าแบบ
คือยังทั้งไปปลากระโพดปลาอ้อยเขาเจ้าเนี่ย
แมนแมน
ห้างไปให้ห้างไปให้
คือจังมาถามมาถึงจริงเสีย
อ่าฮะ
อืม
รับจ้างหากระโพดเหรอ
แล้วเขามีเบอร์โทรไหมฮะ
มีค่ะอยู่ตรงเพจเลยค่ะ
อืมโอเค
0979281765ค่ะ
ครับผม โอเค เดี๋ยวเราดูบรรยากาศอีกต่อไปนะฮะช่วงนี้เราเตรียมอาหารกันก่อน
มันแห้งโหดมันแห้ง
ช่องไหนคะเนี่ยเดี๋ยวจะไปติดตาม
Big Jones
มีโจร35
บิ๊กโจน
มีคนดูประมาณ2 คนคุณอาจจะเป็นคนที่3ก็ได้
ผู้โชคร้าย
แน่ใจอ่ะ มิสเตอร์ซีไลออน
ผงพิเศษ
ใส่ลายแซบลาย
เออมันจะทายอะไรเนี่ย
เราได้พ่อครัวมานะครับ หัวกูแหงลำเก่งใจหัวกูหน่อย
ก็หัวมั่ว
หัวกูแหงล้านอยู่ <laughs> หัว
มั่วครับ
โอเคใส่ลายแซบหลาย
โอ้ผมมุ่งเครื่องเลยนะครับ
นี่
เลยกุญแจอายุเส
เนื้อ
เมียมา
นะวันนี้มีเมนูยังไง ย่าง
หมูย่าง น้ำจิ้ม
โชคดีผม
ไม่ได้สาบานไว้พี่
ไม่เคยสาบานกับใครไว้ ผมคงรอดแหละ
อย่ามามองกูเด้ออยู่ห่างๆกันไว้
โอ้เล่ สาบานชาวบ้านเขาบ่อยๆเนี่ย
โอ้ไปแล้วห่างอย่างนี้
น้ำจิ้มไหม
เอามันอร่อยแล้วแหละมันผงชูรสครึ่งกิโลขนาดนั้นน่ะ
มันไม่อร่อย
ได้ feel ไหม
โอเคเลย
ได้ feel ไหม
ไม่พูดมาก
อย่าปาก
เชิญทัศนะ
<laughs>
เชิญทัศนา
หนึ่งชั่วโมงผ่านไปนะครับ
ควรไม่ควรแล้วแต่จะดังไฟนี่แหละครับว่า
ฤดูหนาวฤดูฝนนะครับถึงฤดูฝน เรามีเตาแก๊สเราก็ใช้เกิดประโยชน์
ปกติเราจะย่างหมูเนี่ย
ครับแล้วก็มาย่างถ่าน
มึงย่างถ่านทำไมวะ
สูตรใหม่ครับ
สูตรแมวน้ำเหรอ
สูตรโอเล่ปาร์ค Channel
โอเล่ปาร์ค Channel ตอนนี้
ไม่ได้กินวันนี้ก็ไม่ได้กินวันนี้ครับ
โอเล่ปาร์ค Channel กับแมวน้ำนะครับ ก่อไฟมา3 ชั่วโมงแล้ว ไม่ได้กินแน่นอนกูดูแล้ว
ทางเปียก
ได้ไหมพี่แมว ได้ไหมสูตรนี้ได้ไหม ได้ไหม การันตีไหมมานี่มาใกล้ๆ ได้ไหม
แดงแล้วแดงแล้ว
ได้ จะไปไหน
เดี๋ยวมันกล้าเลย
เนี่ยฮะ แมวน้ำเขามาดูผลงานของเขาแล้ว หวังว่ามันจะได้นะ
ไม่ได้
ไอ้ น้อง มันต้องพัดปากเตาข้างล่างมันพัดขึ้นมาข้างบนพัดข้างล่าง
ข้างล่างน้ำเต็มเลยน้ำท่วมเลยข้างล่าง
พัดแน่นอน
ว่า เราเปลี่ยนจาก จับสูตรทัวร์เป็นทุเรศทุลังทัวร์เนี่ย ทุเรศทุลังทัวร์ขอเสนอ
ไม่
การก่อไฟแบบแมวน้ำ
เอโอกาส
มันจะกลายเป็นตัวนี่ตัว
สเตเมีย
จะได้เมีย
คือว่า
ล้ำจังหวะ
ควรไม่ควรแล้วแต่จะดังไฟ
นาที
จากชั่วโมงแล้วที่ผ่านไปเนี่ย
บอลของ ก็โดนเดวิสมา
เอา คนขอได้มาเฮ็ดนี่นะ
ไม่บอลจบเพิ่งจบไง
แล้วยา
รวมๆอ่ะ
ไหลต่อ
40 นาที
บอลจบมัน
ล็อกหลอกโดน
2 ชั่วโมงอ่ะบอลคู่หนึ่งอ่ะ
ถือไปต่อบอกเข้า10 50ตรงนี้ก็
เรียบร้อย ไปรอ
โดนสกัด
มันคุ
ได้แล้วป่ะ
ได้ละ
เอา
จังหวะนี้ครับโทนี่เคยสอนเอาไว้ได้
น้ำจิ้มเป็นอย่างที่เบิดไปเครื่องนึงก่อน
ซิม
ซิม
โมเมนตักถิ่มหมดแล้ว
สีคาจะทุ่มแล้วครับ
ซิมเลยป่ะ
บ่แม่นมันแซ่บมันซิมเลยมันบ่อิ่มแหม
โอ้ยก็แซ่บอีก
ชิมไหมเถอะ
ซิมไปซิมมาเบิดไปครึ่งเลย
เราเลือก ลูกเยส อารมณ์พื้นย้อนขึ้นมาซิมิคาส
บินไปคือนกเจ้า สังเกตนะครับ อาจารย์นักดนตรีวันนี้ก็คือ
ถ่ายทอดสด
เจ้าของรีสอร์ทนั่นเอง มาบริการลูกค้าแบบ
คือเนี่ย
โอ้ย
เลือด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 
exclusive มากวันนี้แน่นอน
คือคืนเนี่ย คือคืนไอ้บ่เห็นเนื้อ
ขอฟ้าดินเป็นพยานคู่ครองสองเฮาขอผู้เฒ่าพ่อแม่ผูกแขนป้อนไข่สู่ขวัญรับเจ้ากับอายสองคน
งานแต่งใครงานแต่งใคร
งานแต่ง Big Jones
นี่ <laughs> คงไม่มีหรอกชาตินี้ <laughs> ฮะ
ไก่ไก่อย่างไก่ฟ้าดิ
นี่ก็ไก่ฟ้า
ไก่ มันว่าแม่นไก่น่ะ
ไก่ยังบนไก่วะ บนไก่กับน้ำเต้าแล้ววะ มีอาหารเช้าด้วยนะครับนี่ ข้าวต้ม ร้อน ต้มหรือโจ๊กวะต้มเลย
เดี๋ยวแต่อยู่ยาก แต่อยู่ยาก
ดูวิวก่อน
ว่าที่เห็นอย่างก็ต้องไทย เป็นแต่ยาก <laughs> ใช้ชีวิต
ลืมเปิด ไปเห็นลูกเขา
ลูกคือว่าเปิดเงียบๆเลยเบิ่ง เบคอนเลย ก็เลยอยากอาบน้ำ คือนอน
เห็นแล้วครับน้ำตก ลงเข้าไปได้ป้อมสิ ไปมองไหนได้ยาย ไปนี่วะ
ไปอะ
ลงไปหันวะ ไปพี่ก็ได้
ไปมือลงก้อนที่หินเด้อ ก้อนหินมือนะ
ลองมาเบิ่งวิวทางพี่ดีกว่า
ว่า ต้องลงไปเด้อมือก้อนหิน
นี่น้ำตกส่วนตัว
เรื่องอีกแล้วลงไปเด้อ
อารมณ์แบบ exclusive มากไม่มีใครมา ครับเป็นอารมณ์เหมือนน้ำตก แบบส่วนตัวฮะแต่ช่วงนี้หน้าฝนก็จะ สีก็จะออก สีก็เอา <coughs> ไมโลไมโลหน่อยนึง ถ้าหน้าแล้งมันมีน้ำบ่เนี่ยยาย
นี่ค่ะ
มีแต่น้ำที่ใสกว่านี้เนาะ
ระวังไถนี่ฝนตกเมื่อวาน
อ๋อฝนตกเมื่อวานเนาะ
โอ้โห
เนาะผู้ใดไม่เฮ็ดไว้นี่
นี่เนาะ ลงไปเที่ยวกันอย่างเนาะ
เอามีคนมาเที่ยวอยู่บ่
นี่ค่ะ
อ๋อ
แถววัดไม่ไปได้ยังคะเกิดกันไหม
หึ
แถววัดเนี้ยไม่ไปได้ยัง
ยัง
ทุกเมืองเนี้ยสวย
เหรอ
เอ้ยเขาพาไปแม่ แต่ว่าบ่เห็นตกน้ำตกแบบว่า
อุ้ย
ไปรีวิวเลยนะ
โอ้ยลื่นลื่นลื่น ไปที่ไหนเอาเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกตาดฟ้านะครับ
น้ำตกตาดฟ้า
ครับ วันนี้เมื่อคืนฝนตกนะครับ มัน น้ำค่อนข้างที่จะยังไม่ใสนะครับก็
น้ำ ก็เลยออกเป็นสีไมโลหน่อยนึง
เป็นสีโอวัลตินนะครับ
โอนตีนโอนตีน
ช็อกโกแลต
<laughs> ไปลองไปดูใกล้
ไม่ถึงช็อกโกแลตครับ
ๆลงไปแล้วกูจะขึ้นได้ไหมเนี่ย
ยังเลยพี่ เดี๋ยวท้ายเออนี่
เนาะ นี่
เดี๋ยวไปแค่ล่าง
นะครับ
ผมเล่นน้ำ
อ๋อนี่ตั้งใจเฮ็ดบ่ครับเนี่ย
ร้องไปร่ม
น้ำมันล่มอ๋อไม่ล่ม นึกว่าตั้งใจแบบชะลอน้ำ
เนี่ยไปเฮ็ดให้บ่ได้ไป ชะลอน้ำมัน ชะลอน้ำแห้งครับผมไปดูกัน
นาแรงกับมีน้ำอยู่บ่ครับ มีแต่ตัวมีประมาณตามนี้นิดหน่อยก็นิดหน่อยนึง
งานตำรวจน้อยแต่น้อย
แต่น้ำดูใสกว่า
แต่มีปัญหามาบ้างอาทิตย์ที่แล้ว มีเรื่อง
โอเล่กระโดดลงมา <laughs> แนวน้ำ
ตกไปยื่นน้ำไม่ได้แดง
ฝนตก
ว่า
ตกแบบ exclusive มาก แต่ว่าทางเข้าแนะนำให้เป็นรถกระบะดีกว่านะวันนี้ผมใช้รถเก๋งคันเล็กมาก็อาจจะ ขรุขระนิดหน่อย เวลาเข้ามา แต่ถ้าเกิดถ้าเป็นหน้า แล้งก็น่าจะทางก็น่าจะดีกว่านี้ตอนนี้เป็นหน้าฝนก็เลยอาจจะลำบากหน่อยนิดนึงถ้าเป็นรถกระบะนี่ผ่านฉลุยอยู่แล้ว